พม่านะครับ พม่า สู้ไหม
สู้ค่ะ
โอ้โห ดูครับ
แม่งเลย
โอ้โห มันโมโหเลยนะครับ
สู้กูบอกให้สู้ไงบีบ
อันนี้
แล้ว บีบสู้อีกแล้วคนเก่ง
อายุ
ลุกขึ้น
โอ้โหครับนวดครับ
สู้เปิดตัวแม่งสีแม่เปีย
มือน้ำครับ มือน้ำ
ไม่ให้เปิดตัวแม่งสียาวออกมา
แม่งโอ้โหกำลังจะเริ่มครับมวยคู่นี้
ให้มันก็จะเล่นอีกกับเปิดตัว
บัว กรรมการเพชรนะครับ กรรมการ โอ้กรรมมวยนะครับลำมวย ลำมวยครับลำมวย ดูมวยมัน ดูมวย นี่ครับ นี่ครับโอ้โหมวยเหมือนกันด้วยครับ อยุธยานะครับ เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาลามกขนาดนี้โอ้โหดูไอ้นี่ลำมวยครับ เอายกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับ
พอแล้วครับพอแล้ว
โอ้โหมันใช้ท่างูนะครับโอ้โหกรรมการ
เดี๋ยวเตือนเชื่อ
โอ้โหกรรมการครับ ไม่มีนวมนะครับ สู้แบบจริงจังเลยนะครับ โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โหชกรัวครับชกรัวครับโอ้โหแย่ครับแย่โอ้โห พม่าล้มไปแล้ว
ลูกไปเล่นใส่กันจะจีกันไม่ได้บ้า
สุดยอดสุดยอดอุ่นเรือ โอ้โหอยุธยาโอ้โหตีลังกา ตามไม้ครับโอ้โห
เดี๋ยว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 แม่งเลย
ชกเอาครับ โอ้โห
โอ้ยแย่หรอกแย่หรอกครับ
โอ้โห ได้ยุติการชกเลยนะครับโอ้โห สงสัยจะเจ็บขาครับ เอาสู้กรรมการกรรมการไม่สู้บ่
สู้ สู้ไม่สู้ไม่เก็บค่ะไอ้สัสกูเจ็บนะเว้ยสู้ไม่สู้
เอาไว้ไหมครับ
ไม่ไม่สู้แต่ทดน้องครับ
โอ้โห โอ้โหครับ มันไหวอยู่ครับเดินขาครับอยุธยาแม่งโคตรกากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไหวไม่ไหวครับ
หัว
โอ้โห ดูเหมือนอยุธยาจะแพ้นะครับ
ยุติครับยุ
ดูดูดูพม่าครับดูพม่าท่าดีใจนะครับโอ้โห
ยุติครับยุติครับ
โอ้กรรมการครับ
ชนะครับ
อยุธยานี่แพ้เลยนะครับโอ้โหดูมัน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 ทำ
มีคนไหนสัตว์
ดูมันทำดูมันทำเอ้าแม่งเอ้ย
เป็นไรไหมครับ